ดวงโดยรวมวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ดวงชะตาทั้งหมดดูสดใส และมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงิน คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจ และมีความเป็นไปได้สูงที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ การงาน การงานราบรื่นมีเกณฑ์ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถแต่ควรระวังเรื่องของความขัดแย้งเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงาน การเงิน การเงินคล่องตัวมีโอกาสได้ลาภผลจากการลงทุน หรือได้รับโบนัสก้อนโตแต่ควรเก็บออมไว้บ้าง เพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน ความรัก ความรักราบรื่นคนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นคนโสดมีเกณฑ์พบรักใหม่ๆ ฤกษ์ดีประจำวัน เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทิศ ทิศใต้ กิจกรรมที่เหมาะสม ทำบุญ เซ็นสัญญา เริ่มต้นธุรกิจใหม่ เดินทางไกล สีมงคล สีน้ำตาล เสริมพลังอำนาจบารมีวาสนาคนเคารพยำเกรง สีเงิน เสริมความสมปรารถนาได้งานตามที่หวังเอาไว้ หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันจันทร์ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างราบรื่นมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นเงินทอง หรือโอกาสดีๆที่คาดไม่ถึงอย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องของสุขภาพอาจมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย การงาน การงานค่อนข้างราบรื่นมีเกณฑ์ได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ ในที่ทำงานแต่ควรระวังเรื่องของความขัดแย้งเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงาน การเงิน การเงินคล่องตัวมีโอกาสได้ลาภผลจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ ความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่นดีคนโสดอาจจะได้พบคนถูกใจ แต่ยังไม่ใช่จังหวะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ฤกษ์ดีประจำวัน เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาและ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทิศ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรมที่เหมาะสม ทำบุญ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางไกล สีมงคล สีขาว เสริมสร้างความบริสุทธิ์สงบใจช่วยให้จิตใจแจ่มใส สีฟ้า เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ช่วยให้เกิดไอเดียใหม่ๆ หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันอังคารในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างสดใส มีพลังงานที่กระตือรือร้น และความมั่นใจในตัวเองสูงเหมาะกับการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ หรือลงมือทำโครงการที่ค้างคาอยู่ การงาน การงานราบรื่นมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถและอาจมีโอกาสได้เดินทางไกลเพื่อติดต่อธุรกิจ การเงิน การเงินคล่องตัวมีโอกาสได้ลาภผลจากการลงทุน หรือได้รับโบนัสก้อนโต ความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่นดีคนโสดอาจจะได้พบคนถูกใจ แต่ควรระวังเรื่องของความหึงหวง ฤกษ์ดีประจำวัน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ทิศ ทิศใต้ กิจกรรมที่เหมาะสม ทำบุญ เซ็นสัญญา เริ่มต้นธุรกิจใหม่ เดินทางไกล สีมงคล สีแดง เสริมสร้างพลังอำนาจความกล้าหาญ สีส้ม เสริมสร้างความมั่นใจช่วยให้ประสบความสำเร็จ สรุป โดยรวมแล้วดวงชะตาของคุณในวันนี้ค่อนข้างดีมีพลังงานที่แข็งแกร่ง การใช้ชีวิตอย่างมีสติ และการทำบุญกุศล จะช่วยเสริมสร้างพลังบวกให้กับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันพุธในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างราบรื่นมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นเงินทองหรือโอกาสดีๆที่คาดไม่ถึงอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องของสุขภาพอาจมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย การงาน การงานค่อนข้างราบรื่นมีเกณฑ์ได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ ในที่ทำงานแต่ควรระวังเรื่องของความขัดแย้งเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงาน การเงิน การเงินคล่องตัวมีโอกาสได้ลาภผลจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ ความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่นดีคนโสดอาจจะได้พบคนถูกใจแต่ยังไม่ใช่จังหวะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ฤกษ์ดีประจำวัน เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาและ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทิศ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรมที่เหมาะสม ทำบุญ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางไกล สีมงคล สีขาว เสริมสร้างความบริสุทธิ์สงบใจช่วยให้จิตใจแจ่มใส สีฟ้า เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ช่วยให้เกิดไอเดียใหม่ๆ สรุป โดยรวมแล้วดวงชะตาของคุณในวันนี้ค่อนข้างดีมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆการใช้ชีวิตอย่างมีสติ และการทำบุญกุศลจะช่วยเสริมสร้างพลังบวกให้กับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่นการกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อมและดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างสดใส มีพลังงานที่กระตือรือร้นและความมั่นใจในตัวเองสูงเหมาะกับการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆหรือลงมือทำโครงการที่ค้างคาอยู่ การงาน การงานราบรื่นมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถและอาจมีโอกาสได้เดินทางไกลเพื่อติดต่อธุรกิจ การเงิน การเงินคล่องตัวมีโอกาสได้ลาภผลจากการลงทุนหรือได้รับโบนัสก้อนโต ความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่นดีคนโสดอาจจะได้พบคนถูกใจแต่ควรระวังเรื่องของความหึงหวง ฤกษ์ดีประจำวัน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ทิศ ทิศใต้ กิจกรรมที่เหมาะสม ทำบุญ เซ็นสัญญา เริ่มต้นธุรกิจใหม่ เดินทางไกล สีมงคล สีแดง เสริมสร้างพลังอำนาจความกล้าหาญ สีส้ม เสริมสร้างความมั่นใจช่วยให้ประสบความสำเร็จ สรุป โดยรวมแล้วดวงชะตาของคุณในวันนี้ค่อนข้างดีมีพลังงานที่แข็งแกร่ง การใช้ชีวิตอย่างมีสติ และการทำบุญกุศล จะช่วยเสริมสร้างพลังบวกให้กับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันศุกร์ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างราบรื่นมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นเงินทองหรือโอกาสดีๆที่คาดไม่ถึงอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องของสุขภาพอาจมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย การงาน การงานค่อนข้างราบรื่นมีเกณฑ์ได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ ในที่ทำงานแต่ควรระวังเรื่องของความขัดแย้งเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงาน การเงิน การเงินคล่องตัวมีโอกาสได้ลาภผลจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ ความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่นดีคนโสดอาจจะได้พบคนถูกใจแต่ยังไม่ใช่จังหวะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ฤกษ์ดีประจำวัน เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาและ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทิศ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรมที่เหมาะสม ทำบุญ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางไกล สีมงคล สีขาว เสริมสร้างความบริสุทธิ์สงบใจช่วยให้จิตใจแจ่มใส สีฟ้า เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ช่วยให้เกิดไอเดียใหม่ๆ สรุป โดยรวมแล้วดวงชะตาของคุณในวันนี้ค่อนข้างดีมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆ การใช้ชีวิตอย่างมีสติ และการทำบุญกุศล จะช่วยเสริมสร้างพลังบวกให้กับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น หมายเหตุ ดวงชะตานี้เป็นเพียงการทำนายเบื้องต้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงโดยรวมท่านที่เกิดในวันเสาร์ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ดวงชะตาโดยรวมค่อนข้างราบรื่นมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นเงินทองหรือโอกาสดีๆที่คาดไม่ถึงอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องของสุขภาพอาจมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย การงาน การงานค่อนข้างราบรื่นมีเกณฑ์ได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ ในที่ทำงานแต่ควรระวังเรื่องของความขัดแย้งเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงาน การเงิน การเงินคล่องตัวมีโอกาสได้ลาภผลจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ ความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่นดีคนโสดอาจจะได้พบคนถูกใจแต่ยังไม่ใช่จังหวะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ฤกษ์ดีประจำวัน เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาและ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทิศ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรมที่เหมาะสม ทำบุญ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดินทางไกล สีมงคล สีขาว เสริมสร้างความบริสุทธิ์สงบใจช่วยให้จิตใจแจ่มใส สีฟ้า เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ช่วยให้เกิดไอเดียใหม่ๆ คำแนะนำเพิ่มเติม เสริมดวง การทำบุญกับเด็กกำพร้าหรือการบริจาคเงินให้กับโรงเรียนจะช่วยเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้น เสริมความมั่นใจ การสวมใส่เครื่องประดับสีมงคล หรือการตั้งรูปภาพที่เป็นมงคลไว้ในห้องนอน จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและโชคลาภ ระวัง ควรระวังเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ หมายเหตุ การทำนายดวงชะตานี้เป็นเพียงแนวทางในการพิจารณาเท่านั้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น การกระทำของแต่ละบุคคลสภาพแวดล้อม และดวงชะตาเดิม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร